ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่าน นายกมงคลนาคเนียมนะครับซึ่งท่านได้ให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานเปิดกิจกรรม U2T และสวน ศูนย์โชคสมบูรณ์นะครับศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์นะครับ ก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นะครับ และก็ พี่น้องเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรด้านหลังนะครับ มี กลุ่ม ชะงุ้มนะครับจากโครงการพระราชดำริงุ้ม แล้วก็ น้องจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์ เครือข่ายของกลุ่มปากท่อโพธารามนะครับ ก็มา ก็ งานที่จะเกิดวันนี้ได้นะครับ เรา ต้องขอบพระคุณนะครับ จากทางมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ท่านอาจารย์ธีรศักดิ์ นะครับ และก็ท่านเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งได้มาให้การส่งเสริมนะครับ ทั้ง ส่วนราชการต่างๆนะครับสำคัญนะครับโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมของชะงุ้มนะครับ ซึ่ง เป็นกำลังหลักนะครับ ที่ส่งเสริมอยู่ในพื้นที่อีกหลาย ๆ หน่วยงานนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรมีกำลังใจนะครับ ที่จะเดินไปข้างหน้านะครับ พี่น้องมีกำลังใจที่จะขับเคลื่อนการทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทาย ไงครับเพราะเราทำไม่เหมือนเพื่อนนะครับ เราทำไม่เหมือนเพื่อนผลผลิต ไปนะครับ ก็ อาจจะยังไม่ได้กินกันนะครับ 2-3 ปีแรกนะอาจจะถอยไปอยู่ที่ ได้กัน100นะครับ แต่เราถอยมาอยู่ที่20 30 40นะครับ ก็แต่ด้วยใจมุ่งมั่นของผมนะครับ ผมว่าผมก็ทำมาเยอะ แล้วนะครับ ใช้สารเคมีทั้งนั้น ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาแม้แต่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งส่งญี่ปุ่น ก็ยังใช้สารเคมี แต่ใช้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ แต่มายืน เรามาเรียนรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์แล้วก็ได้ส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรด้วย ก็ต้องทำเองด้วยนะครับ ทั้งประสบการณ์ทั้งวิชาการถึงสามารถไปด้วยกันได้อย่างลงตัวนะครับ ที่นี่นะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงครับมีพื้นที่ประมาณ10 ไร่นะครับ10 ไร่ เดิมทำนาทั้ง10 ไร่ครับ สมัยก่อนทำนาทั้ง10 ไร่ทำเสร็จเราก็ส่งให้โรงสีนะครับ ใช้เคมีล้วนนะครับ ก็ ราคาแล้วแต่พ่อค้าเขาจะกำหนดนะครับ พอหลังจากนั้นก็มีการปลูกมะพร้าวน้ำหอมทั้ง10 ไร่เหมือนกันนะครับ ปลูกตอนนั้นก็ สมัยก่อนยังไม่ได้ส่งออกไปประเทศจีน ยังไม่ได้ส่งออกไปนอกนะครับ ราคาก็เหลือ2 บาท 3 บาทนะครับ ก็เลยขายต้นเลยครับ ให้เขาเหมาไปจากสวน <laughs> เยอะได้เยอะเหมือนกันขายต้นเลยรถเครนขุดทั้งต้นเลยครับ ขายปลูกมะพร้าวขายต้นมะพร้าวถ้าลูกละ15 บาท20 30ผมคงไม่ขายเนาะ โอเคครับขายต้นจากสวนสมัยนั้นจากสวนบางบูมนะครับแถวนี้ทั้งนั้นเลยครับต้นนะ ก็ ปัจจุบันนะครับก็เลยลดพื้นที่มาทำเกษตรอินทรีย์นะครับ มีทั้งนาข้าว มีทั้งมะพร้าวมีหมดครับไม่ได้ทิ้งนะครับแล้วก็มีกินมีใช้มีขายนะครับ ผลไม้จะกินอะไรเดินไปหลังบ้านจะขายแล้วเดินไปเก็บนะครับ happy ครับเราก็เก็บรูปนะครับแปรรูปผลผลิตทางด้านการเกษตรนะครับไม่ว่าจะทำมะพร้าวปั่นนมสดไอศครีมมะพร้าวนะครับวันนี้ทุกท่านอย่าไปชิมนะครับเราบริการเลี้ยงฟรีนะครับทั้งงานเลยวันนี้นะครับไอศครีมนะครับในนี้เจ้าหน้าที่หรือตักเองก็ได้ครับตามสนะครับแล้วก็วันนี้ นะครับ เราก็จะมีผมคือต้องพูดเยอะเลยฮะมันไม่จบ เยอะมากครับทำนาทำยังไงนะครับก็ทำไม่เหมือนชาวบ้านแต่ผมทำยังไงที่ไม่ใช่สารเคมีและได้ผลผลิต 1,200 กิโลกรัมต่อไร่ตรงนี้มาคุยกันได้เลยนะครับมาคุยกันผมจะไม่อธิบายตรงนี้เพียงแต่เราใช้ปุ๋ย อินทรีย์เราใช้แหนแดงนะครับ เราใช้แหนแดงเราใช้ สารชีวพันธุ์น้ำหมักชีวภาพที่เอามาแสดงทั้งหมดวันนี้คือตอบโจทย์ปลอดภัยลดต้นทุนการผลิต ลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมากมาย นาที่นี่ไม่ต้องไถนะครับเพราะว่าเราใช้จุลินทรีย์พวกนี้ครับเข้าไปปรับปรุงสร้างดินไม่ต้องไถลด ค่าใช้จ่ายไร่หนึ่งประมาณ 400-500 บาทนะครับแค่ปั่นอย่างเดียวเลยแล้วก็ ใช้ข้าวนาโยนนะครับแล้วก็เอาแหนแดงเข้าไปใส่นะครับ วัชพืชยาฆ่าหญ้าเราก็ฉีด ไม่ต้องฉีดเลยครับ เราควบคุมได้แบบเสร็จปีนี้ผิดพลาดนี่เราฝนเยอะมากครับ แต่ก็แก้ปัญหาได้แล้วก็ตอนโยนกลางวันนะพอกลางคืนฝนตกมาก ข้าวลอยฮะแต่เราก็แก้ปัญหาด้วยการซ่อมทีหลังตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ทฤษฎีที่เราไม่รู้นะมันอยู่นอกเหนือความคาดหมายนะครับต่อไปถ้าฝนตกปั๊บเรารีบระบายน้ำออกเลยนะไม่เคยจะมา 4-5 ครั้งเดิมผลผลิตแค่50 ถังครับทำอินทรีย์ฮะ50 ถังก็ทุนชาวบ้าน